ในเดมาเฮตนีลอกลายลายหมายับพาดเวกเป็ดปุ๊ก o นกันเนาะมือกอเขาก็เลยไปผู้ไปมอนก็มาได้เพนด้วยกันนะนะเอาักเต็มอมมาดี้ในเพ็ปุ๊กกันเนาะมือเด็เข้ามาดี้เพปุ๊อย่งไหเด็กีกิจสากิจริงมันตังเลยคันเนาะไว้สินันมันเดกหันนาจไหกรเนี่โดยลโกกูใไหเนาะมือมันหันนาจไหอย่ไหเด็กเขาดีน่ยดีอันมีหางมักลอยเนาะเด็กเขาดในกันงกนสขึ้นมาเด็กเขาก็ดีหางมักโซ่ในกันเนาะน่ครับกัมนก็ไหลขึ้นันเนาะกั เด็กขวดีในังหนึ่มันก่อัน้าในค่ะเนาะในมันจะมีสาข่องสแถวค่ะแถวน้อสุดปืนดิเซลใส่ไม้ลบพัดเวิดอันเกาะหอกะเนาะอันนั้นจะอยู่ตดเียวค่ะนะแถวที่สองในแถวที่สามในปืนดิใส่ใส่ันใหม่คตีใส่เหมือนกันค่ะเนาะกำขดใส่ไม้หลับก่อนคะนะไว้เซเาใส่ไม้หลับตั้งสาข่องสามแถวยาวในเกาเด็กขวบดีในค่ะเนาะเด็กขวบดีในข่องสีสในกำาหนึ่งคะนะกำาในเด็กบันแถวตั้งแต่ในให้มันเป็นสีสอมค่ะเนาะนะคร โอเคกนต์ก็เข้มแนบเอาก่นเนาะเอาลม้ับไม่ไมเอาค่ะหม่ับพูเขาในวายเสีเขาเยี่ยวเยยวนี่ก็ให้เตรียมไว้สีดีกันเนาะมันลองใหญ่นะคะเตรียมในบรรพผู้ขเนาะอมาติเป็นไปก่อการมืดกันตางนี้ก็ตรีเตรียมในบรรทู้กันนะมันเหมือนมันเหมือนเส้นาเปล่นหมากซ้อตึกเงินเ่านั้นขนาเนาะเปลนหมากซ้อเปลนกากซ้อเลยกันเะปาะว่าเป็นอะไกากซ้อมันกายอันก่เป็นเขามาอะไรดาเสียอนขเนาะมันลองใหญ่เดียวค่ะเตรียมในบรรพผู้ลลาค่ะนะโอเคอันนใน็จิเป็น่กนล็อ ไลายไม้ับาเบิดพีพว,วกไหนะคะนาะวายสียเงี้ยเอาใส่เอในให้เตรียมไหมค,ะะมมททะคะนะ้องมเตรียมในมปุ่นใส่10มเนตเท่ารึงเงียค่ะนะยันบนั้นให้เตรียมใบกียวกันเตรียมใบเตียนดดเพนีน,นันขนาดนาะ